สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาทำนมข้นหวานไว้ทานเอง ส่วนผสมมีไม่กี่อย่างนะครับ ดูนะครับ โอเค เริ่มทำกันเลย นมจืด เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัม หรือถ้าใครจะใช้เป็นนมจืด หนึ่ง ลิตรเลยก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหา แต่ในส่วนนี้ผมเพิ่ม วิปปิ้งครีมลงไป ความหอมและความมัน โอเค ก็เติมไปในส่วนที่เหลือเป็น สองร้อยห้าสิบ กรัม หลังจากนั้นเราก็เอานมที่เราได้ นมกับครีมที่ได้เนี่ย มาตั้งไฟ ตั้งไฟกลางๆ แล้วก็ค่อยๆกวนส่วนผสมของนมให้เข้ากัน แค่นั้นแล้วก็พักไว้ก็ได้ครับ เดี๋ยวพอนมเริ่มอุ่น เราจะเติมส่วนของน้ำตาลลงไปนะครับ น้ำตาลเนี่ยผมใส่อยู่ สามร้อย กรัม แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบหวานก็อาจจะลดลงมาได้ ถึง สองร้อย กรัมก็ได้ครับ น้ำตาลที่ใช้จะเป็นน้ำตาลทรายแดงกับน้ำตาลทรายขาว เพราะว่าอยากให้มีมิติของความหวานนิดนึง กลิ่นวานิลา ใครจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะครับ ไม่ ไม่ได้ซีเรียส เป็น option เสริม ก็หลังจากนั้นพอใส่ทุกอย่างแล้วก็คนไปให้น้ำตาลละลาย คนไปเรื่อยๆครับ ทำง่ายแต่ว่ามันต้องใช้เวลานิดนึง อันนี้ผมขอกรองส่วนผสมนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันมีเศษของเอ่อน้ำตาล แล้วก็เศษของมีมดนิดหน่อย โอเค ผมกรองแล้วผมเอากลับมาตั้งไฟต่อ หลังจากนั้นก็คน คนต่อไปเรื่อยๆ อาจจะใช้เวลาในการคนเยอะนิดนึง เนาะ แต่ก็ดีครับ มันก็ปลอดภัยกว่า เพราะสมัยนี้นมข้นสมัยนี้เนี่ย มันจะหนักไปทาง เอ่อ เรื่องของน้ำมันปาล์ม แล้วก็หวานมาก โอเค งวดแล้วก็ลดไฟลงนะครับ ไม่ให้มันเดือด เดือดเกินไป หลังจากนั้นก็กวนต่อไปเรื่อยๆ จนเขาเริ่ม เริ่มเหนียว เริ่มข้น texture คล้ายๆกับ เอ่อ นมข้นที่เรากิน แต่ว่าตัวเนี้ยเวลาที่เราเอาไปแช่เย็น เขาจะไม่หนืดเหมือนนมข้นทั่วไป เพราะว่าเราไม่ได้ใส่พวกสารคงตัว โอเค ตอนนี้นมข้นของเราก็เริ่มงวด แล้วก็เริ่มเดือดปุดๆแล้ว โอเค ของผมได้แล้วนะครับ โอเค ยกลง พอได้แล้วเนี่ยเราก็มา มาวาง แล้วก็ คนให้ความร้อนเขากระจายตัวนิดหน่อย ที่เหลือก็จะใส่เนย เนยลงไป เอ่อ ขอเป็นเนยแท้นะครับ มันจะได้ ได้มีความหอม ความมัน แต่ใครไม่ใส่ก็ได้ เพราะว่าอันนี้เราทำเอง เรา เราไม่ได้ซีเรียส กวนจนเนยละลายเข้ากับนม จะสังเกตเห็นว่าโอเค texture หรือว่าลักษณะเขาคล้ายกับนมข้นทั่วไปแล้ว กวนมาเสร็จแล้วได้ประมาณ เจ็ดร้อย กรัม ขั้นตอนชิมนะครับ หอมมันเอาไปลองทำกันดูนะครับ คลิปนี้ก็ฝากด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ